王老师教中文。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเรียนภาษาจีนกัน
ค่ะ
นะครับ Hello ภาษาไทยแปลว่าอะไร
สวัสดี
ภาษาจีนพูดว่า你好
你好
โอเคเนยหนี
เนอีหนี
คือเอา好
เฮอเอาหาว
好
หาว
你好
你好
你แปลว่าคุณ
你
you 好แปลว่า
ดี
good ดีแปลว่า你好แปลว่า you good I wish you everything good
อือฮึ
โอเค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 อ่านตามนะคะ
ค่ะ
你好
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 你好。
hello.